Music Arms.
วิธีการ setup ear monitor ในห้องซ้อม setup ยังไง ไปดูกัน สวัสดีทุกคนครับ ก็ตอนนี้อยู่ผมอ๋อใจครับ จากช่อง TODAYWhattoDO นะครับ ก็ในวันนี้ครับจะมาสอนทุกคนเกี่ยวกับวิธีการ setup ear monitor นะครับว่า setup ยังไงนั่นเองนะครับเชื่อว่าหลายคนเนี่ยมันก็เคยเจอปัญหาเวลาเราไปซ้อมดนตรีในห้องซ้อมโรงเรียน หรือห้องซ้อมทั่วไปเนี่ยมักจะฟังเสียงลำโพงมอนิเตอร์ไม่ชัดบ้าง หรือบางทีมีเสียงหอนบ้างนะครับ เจ้า ear monitor เครื่องนี้นะครับจะทำให้ปัญหาเหล่านั้นหายไปหมดเลยนั่นเองนะครับผม ear monitor คืออะไรนะครับ ear monitor เนี่ยจะเป็นการใช้หูฟังแทนลำโพงมอนิเตอร์นะครับ การที่เราใส่หูฟังเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถฟังเครื่องดนตรีได้คมชัดแทบทุกเครื่องเลยนะครับ แล้วก็สามารถ balance เครื่องดนตรีได้ตามใจชอบด้วยนั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญคือไม่เกิดเสียงหอนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าการ setup ear monitor เนี่ยต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่คุณต้องมีเนี่ยหนึ่งก็คือมิกเซอร์นะครับมิกเซอร์เนี่ยผมแนะนำว่าเป็นมิกเซอร์ดิจิตอลจะค่อนข้างตอบโจทย์กว่าอนาล็อกนะครับ เพราะว่ามิกเซอร์อนาล็อกเนี่ยเขาจะมีแค่สอง aux เท่านั้นนะครับสอง aux ก็หมายถึงว่าคุณสามารถใส่ ear ได้แค่ สอง คนเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามิกเซอร์ดิจิตอลเนี่ยเขาจะมีจำนวน output ที่มากกว่าอนาล็อกนะครับ อย่าง ดี เอ็ม สาม เนี่ยจะมีแปด output ก็คือสามารถใส่ ear ได้ แปด คนนั่นเองสองก็คือ receiver นะครับ receiver เนี่ยจะมีอยู่ สอง แบบให้คุณเลือกครับ ก็คือเป็นแบบสายนี่ครับจะเป็นแบบนี้ก็ข้างล่างข้างหลังเนี่ยก็จะมีเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ให้คุณเสียบนะครับ กับ สอง ก็คือเป็นแบบ wireless นะครับนี่นะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าใครที่ซื้อไปซ้อมดนตรีเนี่ยหรือกำลังทำห้องซ้อมดนตรีเนี่ยแนะนำว่าให้ซื้อแบบสายเนี่ยจะสะดวกกว่าครับ เพราะว่าปัญหาเขาจะน้อยกว่า ไม่มีคลื่นแทรกแล้วก็ไม่ต้องหาคลื่นให้วุ่นวายนั่นเอง ซึ่ง receiver ear เนี่ยบางรุ่นชาร์จแบตบางรุ่นใช้ถ่านครับ อย่างอันนี้ก็ใช้เป็นถ่าน สาม เอ นะครับ แล้วก็เขาก็จะมีรูเสียบหูฟังตรงนี้ ใครที่จะฟัง ear ก็เตรียมหูฟังมาด้วยนะ เสียบเข้าช่องนี้ครับ จะเป็นรูปเหมือน headphone นะครับ แล้วก็จะมี volume ให้เราคอยปรับนะครับ ว่าจะเอาดังขนาดไหนนั่นเองนะครับผม โอเคครับ พอเรารู้ว่าเราต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ย เราจะไปลอง setup กันดูว่า setup ยังไงครับ วิธีการ setup เนี่ย อย่างแรกเลยครับ คุณจำเป็นต้องเอาเครื่องดนตรีทุกเครื่องในห้องซ้อมเนี่ยมาเข้ามิกเซอร์ตัวเดียวกันกับที่คุณเสียบ ear monitor นะครับ เพราะว่าเราจำเป็นต้องส่งเสียงเครื่องดนตรีทุกเครื่องเนี่ยไปให้ตัว receiver นั่นเอง สอง คือผมจะเริ่มจากการทำเสียงเครื่องดนตรีก่อนเสมอนะครับ ก็คืออย่างนี้เป็นไมค์รองนะครับ ผมก็เริ่มจากการตั้ง gain ก่อนเลยนะครับเช็ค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 นะครับ หลังจากตั้ง gain เสร็จแล้วเนี่ย ผมก็ไป อี คิว นะครับปึ๊บ เราก็เริ่มจากการ cut low ก่อนเลยนะครับ ประมาณหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นพวกเสียงเบสเสียง kick เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้อง cut low ก็ได้นะครับผม สาม เราก็จะเอา receiver เนี่ยเสียบเข้าที่มิกเซอร์นะครับ โดยการใช้ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ นี่ด้านตัวผู้นะครับ เสียบเลย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งของ receive ครับจะเป็นตัวเมียนะครับ ฝั่งนี้ให้คุณเลือกเลยครับว่าคุณจะเอาที่ output ไหน อย่างผมจะเลือก สอง นะครับ อ่ะ สี่ครับ เราจะทำการส่ง send เสียงต่างๆ มาที่ receiver ตัวนี้นะครับ โดยสิ่งนี้เขาเรียกว่า send นะครับ ซึ่งแต่ละมิกเซอร์เนี่ยจะมีการ send ที่แตกต่างกันหมดนะครับ บางมิกเซอร์จะมีคำว่า send on fader นะครับ ให้คุณกดปุ่มนั้นแล้วก็เลือก channel ที่คุณจะส่ง send ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Yamaha เนี่ยเขาจะง่ายนิดนึงนะครับ คุณจะสังเกตได้ว่าเขาจะมีให้เลือกเลยว่า Effect หนึ่ง Effect สอง Mix หนึ่ง Mix สอง Mix สาม Mix สี่ นะครับ ของผมเสียบที่ Output สอง นะครับ ก็คือเราต้องกดเลือกที่ Mix สอง นั่นเองนะครับปึ๊บ มันก็จะมีไฟแบบนี้ครับ และหลังจากนั้นครับ ให้คุณเนี่ยเลือกเครื่องดนตรีที่คุณจะส่ง send ไปนะครับ อย่างผมเนี่ยเป็นไมค์ร้องอยู่ channel หนึ่งผมก็จะส่ง send ไปที่อันนี้เลยนะครับ เพียงแค่นี้ครับ เสียงไมค์ร้องก็นำมาเข้า receiver ตัวนี้แล้วนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมเปิด volume ที่ตัว receive ด้วยนะครับ เช็คเช็คเนี่ย ตอนนี้เสียงร้องผมเข้ามาในนี้ละนะครับ ง่ายมากๆครับ ถ้าคุณมีกลอง มีเบส มีอะไรก็ตาม คุณก็ส่งไปเลย ส่งไปเลยครับ โดยการเลือกตรงนี้นะครับ ซึ่งคำแนะนำเนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนว่าให้เราเนี่ยส่งเสียงเครื่องดนตรีที่เราเล่นไปก่อนครับ ให้ชัดนะครับ อย่างผมเนี่ยผมเป็นนักร้องเนี่ยผมก็ส่งเสียงร้องไปก่อนเลยนะครับ เพื่อให้เสียงร้องในหูเนี่ยผมชัดก่อนแล้วเราค่อยเพิ่มเครื่องดนตรีอื่นเข้ามานั่นเองครับ เพื่อป้องกันความนัวนะครับ แล้วเราก็จะ balance ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ และปัญหาต่อไปนะครับ พี่ครับ ear monitor ผมเสียงแตกมากเลยในหูฟังแก้ยังไงนะครับ ก็คือที่มันแตกเนี่ยเพราะว่าเราเนี่ยเพิ่ม volume ตรงนี้น้อยเกินไปนะครับ นี่จะมี volume เราเพิ่มน้อยเกินไป พอเราฟังเบาเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราส่ง send จากมิกเซอร์น้อยเกินไปหรือเปล่า เราก็ไปเพิ่มในนี้เยอะนะครับ พอเราเพิ่มในนี้เยอะเนี่ยปรากฏว่าสัญญาณเนี่ยมันมากเกินไปที่ส่งไปครับ ก็จะทำให้เกิดเสียงแตกได้นะครับ ซึ่งเป็นการแก้เนี่ยง่ายมากครับ เราก็จะทำการลดที่ fader ของ Bus Master ครับ อย่างผมผมใช้ Output สอง หรือ Mix สอง ครับ เราก็ทำการลด Bus Master ได้เลยนะครับ ทีนี้เสียงก็จะไม่แตกแล้ว แต่ว่าเสียงในนี้ก็จะเบานะครับ แล้วเราก็ทำการหมุน volume เพิ่มให้เขา เพียงเท่านี้ก็จะแก้ปัญหาเสียงแตกที่จะเกิดขึ้นเวลาที่เราใช้ Ear Monitor ได้แล้วนั่นเองนะครับผม ซึ่งนี่การใช้ Ear Monitor เนี่ยมันจะยากตรงที่เราต้องคุมมิกเซอร์เป็นระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าคุณจำเป็นต้อง balance อย่างกลองก็ต้อง mix สามก็ balance เบสก็ต้อง mix สี่ก็ต้อง balance นะครับ แต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณจับมิกเซอร์ดิจิตอลบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวคุณก็จะชินไปเองนั่นเองนะครับผม ซึ่งสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการใช้ Ear Monitor หรือการใช้มิกเซอร์เนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างได้เลยนะครับ สุดท้ายครับ ใครที่สนใจเรื่อง sound แบบนี้ครับ คุณสามารถไปติดตามช่องของผมได้ครับ ก็คือช่อง todaywhattodo ครับ มีทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok นะครับ คุณสามารถ search ได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายใครที่สนใจอุปกรณ์ดนตรีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Mixer Digital Ear Monitor เนี่ย คุณสามารถไปอุดหนุนทาง Music Arm ได้เลยนะครับ ซึ่งสาขาหลักเนี่ยเขาตั้งอยู่ที่ Music Arm เอช คิว อ่อนนุช เจ็ดสิบสี่ นะครับ ก็สุดท้ายนะครับ วันนี้ผมอ๋อใจ Today What to Do ครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณนะครับ
Music Arms.